สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ ไปดูข่าวแรกเลยนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมมาชมการฝึกทบทวนของข้าราชการตำรวจให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับโดยการนำของพลตำรวจตรีสถาพรเอมโอดครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด นะครับท่านผู้ชมครับณสนามโรงเรียนโพศิลานาวาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผอ.สุวิทย์จำปานนท์และคณะครูโรงเรียนโพศิลานาวาให้การต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกชัชนันท์พรบุตรครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรครับได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดมีพันตำรวจเอกสุวิชาบุญจิมครับผู้กำกับการอำนวยการครับได้กล่าว รายงานและก็มีข้าราชการตำรวจครับมาจากสิบสถานีครับสิบสภ.มาจากสภ.ใดบ้างครับสภ.พนาครับโดยการนำของพันตำรวจเอกโชคนรินทร์สุภาวรัตน์ผู้กำกับครับสภ.ปทุมราชวงศาครับมีพันตำรวจเอกนิติธรแสงย้อยผู้กำกับและสภ.ชนุมาน พันตำรวจเอกประสิทธิ์เพชรรัตน์ผู้กำกับและสภ.ลืออำนาจพันตำรวจเอกเทวราชเอื้อวงประเสริฐครับสภ.เมืองครับพันตำรวจเอกสุตการฟักทองสภ.น้ำปีกพันตำรวจเอกชวานรอดวงและครับสภ.หัวตะพานพันตำรวจเอกสง่าทางธรรมผู้กำกับและครับสภ.เสนาคาริคมครับ พันตำรวจเอกประสิทธิ์วิไลยาพรสภ.โพนทองพันตำรวจเอกเกียรติประกรณ์ครับและครับสภ.ปะขาวพันตำรวจโทประชาแสนโบราณครับสภ.ปะขาวนี้ก็นำครับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเข้าฝึกทบทวนเพื่อได้มีสมรรถภาพมีทักษะมีสมรรถภาพได้แข็งแกร่งสุขภาพดีตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับนี่ครับตำรวจภูธรภาคสามเอ่อเราก็จะได้มาครับเยี่ยมชมนะครับใน วันต่อไปครับท่านผู้ชมครับมาชมเลยนะครับ
ท่าน หัวหน้าสถานี ท่านผู้กำกับฝ่ายอำนวยการครับผบร้อยแล้วก็รองผบร้อยคณะครูฝึก แล้วก็คณะข้าราชการตำรวจที่เข้ารับการฝึก ทบทวนทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทบทวนข้าราชการตำรวจซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ